สวัสดีครับ ฟังการอภิปรายสภาผู้แทนราษฎรมาสองวันเต็มเต็ม หวังว่าเอพลเอกประยุทธ์นี่น่าจะกึดได้นะครับแปลว่าคิดได้นะครับ โอ้โหผลออกมาเป็นจะได้หกกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบอกว่านี่พลเอกประยุทธ์ เตรียมใบลามาให้หมดแล้วโอ้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบอกว่าผมไม่เอาผมไม่ออก <laughs> ใบลาคุณเอาไปใช้เองผมไม่ออกเป็นตายผมก็ไม่ออกโอ้ยตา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 ยนะครับอภิปรายมาสองวัน นะครับโอ้ยสารตะเรื่องมานะครับนะเอาเรื่องทุกเรื่องนะขุดมาบอกพลเอกประยุทธ์ว่าคุณล้มเหลวตรงไหนแต่ผลคำตอบคือผมไม่ออก ผมไม่ออก โอ้ นะครับนึกว่าจะคิดได้นึกว่าจะคิดได้คิดไม่ได้ขนมันดื้อครับขนมันลึก ขนมันลึกภาษาเหนือแปลว่าคนมันดื้อครับ มันกับผมหูอย่างเงี้ยจะได้เนาะพี่น้องว่าจะได้นี่ <laughs> ก็ขนมันลึกจะจะได้เหรอเอา ช่วยตอบมันหน่อยดิเนี่ยจะได้นี่นี่ผมก็มึนตึ๊บอยู่เนี่ย โอ้บัดนี้ <laughs> โอ้ยนะครับอ่ะช่วยกันตอบเลยขนมันลึก อย่างเงี้ยจะได้ดี นะครับจะได้ออกไปป้นๆนะครับวันนี้ชาวนาไม่มีข้าวจะกินนะครับมันนักขนาดนักแล้วนะครับชาวนาบ่มีข้าวจะกินเพราะเป็นหนี้เป็นสินตกส ขนาดชาวนายังไม่มีข้าวจะกินนะครับเศรษฐกิจบ้านเมืองเป็นขนาดไหนนะครับคุณสุรินทร์คลังแสงนี่บนบอกว่าพลเอกประยุทธ์หันมาทบทวนตนเอง นะครับสงสารพี่น้องประชาชนเถอะ ยุบสภาพวกผมก็ไปพวกคุณก็ไป ครับวันนี้แต่อีแล้วครับขนมันลึกกับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ